ขอความสันติสุข จงมีแด่ท่านต่อท่านประธาน ผมสมมุติ เบ็ญจลักษณ์ พรรคประชาชาติอำเภอยะรังทุ่งยางแดงและอำเภอแม่ลาน วันนี้ผมมีเรื่องหารืออยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือขอสนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างสนามกีฬาประจำอำเภอยะรังณสนามฟุตบอลโรงเรียนปัตโตโพวิทยา เรื่องนี้ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เคยทำหนังสือ ลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2566 และมีหนังสือจากผู้อำนวยการโรงเรียนปัตตุโพวิทยา มีหนังสือต่อประธาน กรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ก็ปรากฏว่าวันนี้ ก็ไม่มีอยู่ในแผนงบประมาณปี 66 วันนี้ผมจึงขอสนับสนุน เพื่อให้ประชาชนในอำเภอยะรังและพื้นที่ใกล้เคียงมีสนามกีฬามาตรฐานไว้จัดบริการสาธารณะ ด้านกีฬาและนันทนาการให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้ใช้เป็นสถานที่เล่นกีฬา และออกกำลังกายตลอดจนเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาของชุมชนหมู่บ้านตำบลและอำเภอขยายโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการ ทางการกีฬาและนันทนาการอย่างเสมอภาคทั่วถึงกัน ผมจึงอยากจะฝากกรมพละกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาสอบต.และ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติได้โปรดพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ ขอให้มีการกระชับเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วม โดยเฉพาะพื้นที่รับน้ำในพื้นที่อำเภอยะรังแม่ลานทุ่งยางแดงและอีกหลายอำเภอ เพราะเหตุการณ์ น้ำท่วม อาจจะเกิดขึ้นจากที่ผมมีข้อมูลของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ แจ้งว่ากรมอุตุนิยมวิทยา อาจ จะมีฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเริ่มต้นประมาณต้นเดือนพฤศจิกาปี 67 สิ้นสุดประมาณกลางเดือนมกราปี 68 ขอให้ ท่านนายกรัฐมนตรีกระชับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดนใต้ด้วย การป้องกันย่อม จะลดในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสุดท้ายเรายอมรับกำหนดสภาวะการของพระเจ้า แต่คงรับไม่ได้หากเกิดจากความประมาทเลิศขอขอบคุณท่านประธานครับ